ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ หลังจาก น้อมระลึก ซึ่งเป็นวันพระพอดีก็มีโอกาสทำวัดเย็น ร่วมกัน ขณะที่เสร็จภารกิจจากการทำวัดเย็น กันเรียบร้อยแล้วก็มีการระลึก สัจธรรมบางอย่างขณะที่ ผู้พูดเองนั้น ได้นั่งพักผ่อนณบ้านพัก เหตุที่ต้องน้อมระลึก สิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่ มีการพิจารณาชีวิต พิจารณาสัจธรรมในเรื่องธรรมชาติชีวิต พวกเรา ซึ่งประกอบไปด้วยค้นคว้าหาที่พึ่งทางใจ ที่ต้องนำมาพูดจาในเรื่องที่พึ่งทางใจ จริงๆแล้วประกอบทั้งทางกาย แล้วก็ทางใจ แต่สิ่งที่เรา ได้น้อมสัจธรรมการยึดภายนอก ก็หมายถึงยึดสิ่งที่เป็นพ่อแม่หรือ สังคมต่างๆซึ่งเราใช้ชีวิตร่วมกัน และกิจกรรมต่างๆซึ่งเรามีโอกาสสั่งสมกัน จนมีโอกาสคุ้นเคยกันในเรื่องวัฒนธรรม ประเพณีในพระรัตนตรัย ซึ่งประกอบไปด้วยการยึดมั่นคุณงามความดี ยึดมั่นสิ่งที่มีกำลังใจให้กันและกัน การที่ สร้างกำลังใจให้กันและกันนั้น จะทำอย่างไรให้เกิดความบริสุทธิ์เกิดขึ้น สิ่งที่มนุษย์เรา เป็นธรรมชาติผู้ที่เรียนรู้ได้เกิดมาใช้ชีวิต ก็จะมีความ เป็นไปโดยธรรมชาติก็อยากมีอยากเป็น อยากจะเสพสุขและอยากจะต้องการจะให้สิ่งที่เป็นสุขนั้น อยู่กับเราตลอดไป แต่เท่าที่เราได้น้อมสัจธรรมวันนี้ ก็ได้เห็น นะผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเคยคุ้นเคยกัน ก็ได้พักอาศัยอยู่ด้วยกัน ด้วยกาลด้วยเวลาด้วยความเป็นจริงนั้น ท่านทั้งหลายก็ต้องพลัดพรากจากไป ไม่มีวันกลับคืนมาได้ ทั้งๆที่มีโอกาส ได้เห็นได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมเหล่านี้ มาตลอดเวลา แต่เราก็ไม่มีโอกาสจะได้จะได้น้อมสิ่งที่เป็นที่พึ่งของเรา นะให้เป็นที่ชัดเจนประจักษ์ไปด้วยความเป็นจริงนั่นเอง สิ่งที่เราจะต้องน้อม นะรูป ปู่ย่าตายาย หรือร่างกายปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่บริวารต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจพื้นฐานของการใช้ชีวิตร่วมกัน นะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เราไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่น กับสิ่งที่เคยเป็นที่พึ่งของเรา ที่เป็นภายนอกได้เลย แต่เรานั้นสามารถจะสร้างที่พึ่งให้ตัวเรา ได้อย่างอัศจรรย์ก็คือเรื่องการเรียนรู้ สั่งสมกำลังใจสั่งสมบุญบารมี พร้อมทั้งมีโอกาสประพฤติปฏิบัติพัฒนาตนเอง จนสร้างที่พึ่งให้ตนเองได้ในกัลยาณมิตรในสังคมที่ดูแลกัน เป็นเหตุทำให้เราน้อมสิ่งที่เป็นสัจธรรม เข้ามาพิจารณา ของสิ่งที่เป็นจริงณวันนี้ ความรู้สึกอบอุ่นความรู้สึกมีเมตตาต่อกัน และห่วงหาอาลัยอาวรณ์ แต่ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องเอาใจใส่ จากกิจกรรมชีวิตประจำวันกัน สิ่งที่เราจะต้องสร้าง นะหรือพัฒนาการอันยิ่งใหญ่นั้น ก็ต้องเป็นเรื่องของจิตใจนำหน้า ร่างกาย ถ้าหากว่าเราสังเกตดูให้ดีๆความรักความเมตตาความห่วงใยนั้น เป็นเรื่องหน้าที่ที่เราจะต้องใส่ใจ แต่ด้วยเหตุของการใส่ใจเราก็จะต้องมีการพิจารณาพระธรรมคำสอน ไปด้วย พระธรรมคำสอนในเนื้อนี้เราก็จะต้องมาน้อมเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งที่เป็นความไม่เที่ยงของร่างกาย ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ในร่างกาย และร่างกายที่เรา มีความพึงพอใจต่างๆของตัวเราก็เช่นกัน วันหนึ่งด้วยกาลเวลา ก็ทำให้ร่างกายซึ่งเกิดมาก็เป้าหมายถึงความเสื่อม ความเปลี่ยน ความดับไป สิ่งที่เราจะคงไว้ก็เป็นเรื่องจิตใจของเราที่ใช้ชีวิตประจำวันนั้น ก็จะต้องมีความ เด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความรู้สึก อยากจะเป็นผู้ให้ความสุขตนเอง แล้วก็ให้ความสุขผู้อื่นไปด้วย สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจอันดีที่เรามีการระลึกคุณงามความดี การที่คิดจะให้อะไรตนแล้วก็ให้อะไรผู้อื่นไปด้วยนี้ ก็เป็นการ พัฒนาถึงใจตัวของตัวเราเองกัน เหตุไฉนที่เราทำไมถึง มีการน้อมวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารก็เป็นแนวทางของชีวิตชาวโลก วนเวียนสัมผัสการปรุงแต่งต่างๆนานากัน แต่สิ่งที่เหนือวิถีกระแสโลกนั้น ก็เป็นเรื่องสัจธรรมความเป็นจริงก็คือเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่น กันได้ จึงมีการพิจารณาจิตใจ จนหมดการปรุงแต่ง นั่นหมายถึงเราสร้างที่พึ่งให้ตนเอง นะมีความเข้าใจสัจธรรมของชีวิต สิ่งที่เรารักคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาลูกหลานทั้งหลายที่เราเกี่ยวข้อง เรารักแต่เรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เราปรารถนาดีเราก็ไม่สามารถที่จะคาดหวัง กับสิ่งที่เราได้มีความปรารถนาดีนั้นได้ แต่เมื่อมีโอกาสในการที่เราจะให้ความปรารถนาดีและความรักนั้น ในแนวทางความรู้สึกที่เราได้น้อมพิจารณา สิ่งที่เกิดความสุข ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนั้น เป็นผลจากการที่เราสร้างความรัก ความสามัคคี จึงเกิดสิ่งที่ศูนย์แห่งใจ หรือสร้างใจไปพร้อมๆกัน มนุษย์เราทั้งหลายถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้ว เราจะใช้ชีวิตกันด้วยความไม่ลำบากเกินไป และสิ่งที่เราจะต้องให้เป็นเรื่องกำลังใจซึ่งกันและกัน นั่นหมายถึงตนก็เป็นที่พึ่งตน แล้วก็เป็นที่พึ่งให้ผู้อื่น และการที่สร้างการให้เช่นนี้ จึงทำให้เกิดผล การมีความรักความสามัคคี เปรียบเสมือนคนคนเดียวกัน ในชีวิตของเราจะเป็นสังคมที่อยู่ในแวดวงสัมมาทิฏฐิก็ตาม หรือจะเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ตามนั้น จะเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยความพอดี สิ่งที่การใช้ชีวิตประประจำวันเขาจะจัดสรรให้เหมาะสมด้วยวิถีของกรรมแต่ละบุคคลกันเอง สิ่งที่เหตุเป็นกระทำอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่ได้มีการดูแลและรักใคร่กัน แต่ทุกอย่างนั้นก็จะมีเป้าหมายสำคัญ ก็คือการระมัดระวังไม่ผิดต่อศีลธรรม แล้วก็ผิดต่อกฎหมาย และสิ่งที่เราจะต้องสร้างความเพียรนะบุคคลหนึ่งบุคคลใดนั้นที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ก็จะเกื้อกูลอุดหนุนกันเรื่อง การฝึกอบรมกายวาจาใจของตัวเราเองกัน เมื่อเรามีโอกาสได้ฝึกกายวาจาใจของตัวเราเอง ก็จะเป็นกระจกบานหนึ่งนะให้กันและกันนั้นได้มีการน้อม มีการยับยั้ง แล้วก็มีความพร้อมที่จะให้เมื่อมีโอกาส แต่ถ้าหากว่าเราไม่แยกแยะโอกาสที่ดีนะมุ่งหน้าสู่การนะมอบหมายสิ่งที่ผู้รับ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุการรับ ก็ทำให้เกิดความหนักอกหนักใจกันได้เช่นกัน พวกเราทั้งหลายเราต้องการที่พึ่ง ก็หมายถึงจิตใจของเราจะเข้มแข็งกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตด้วยความสุจริต เท่าที่เรามีประสบการณ์ใช้ชีวิตนะทั้งเยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต เราจะรู้สึกได้เหมือนกัน ความมั่นคงนั้นต้องมี จุดที่ยึดเหนี่ยวทางใจ ในเบื้องต้นการอ่อนน้อมความกตัญญูเหล่านี้ เป็นเครื่องเตือนตัวเราเองกัน ถ้าเราจะยึดมั่นแนวทางดังกล่าว นั่นหมายถึงเราก็จะมีหมู่คณะกัลยาณมิตรของเรา ซึ่งจะเข้าอกเข้าใจกันพอสมควร ถึงจะไม่เข้าใจทั้งหมดก็ยังมีส่วนที่ เปิดใจในการที่จะทำความเข้าใจ สัตว์โลกและมนุษย์โลกนั้น เราต้องให้ความสำคัญ กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรา เขาอาจจะไม่ได้อธิบายความ แต่พวกเราที่เป็นหมู่เป็นคณะเราก็ต้องเอาใจใส่เช่นกัน นะเป็นการระลึกเป็นหาคำถามคำตอบ ที่จะส่งเสริมอุปถัมภ์กัน นั่นหมายถึงเราจะสร้างที่พึ่งกัน นั่นเองนะหากว่าเราไม่ได้มีจิตสำนึกนอบน้อมระลึกสิ่งที่ จะสร้างความรู้สึกอบอุ่นกัน ก็จะไม่ได้ที่พึ่ง ตนก็ไม่ได้ผู้อื่นก็ไม่ได้ ก็มีแต่ความอ้างว้างอับเฉาเกิดขึ้น เพราะนั้นตามประสบการณ์ซึ่งกันและกันนั้น เราจึงมีโอกาสได้เปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้สึกต่างๆการที่เราเรียนรู้พระธรรมคำสอนนั่นหมายถึงเราเรียนรู้สัจธรรม เพื่อต้องการสร้างความเข้าใจ แล้วก็เข้าไปปฏิบัติให้เข้าถึงกระแสนั้น กระแสแห่งความเป็นจริงจนกระทั่งจิตใจของเรา นะเห็นความไม่เที่ยงต่างๆเห็นความไม่เที่ยงแล้วเราก็จะมีการประพฤติปฏิบัติ หรือพัฒนาสังคมโดยการ สร้างกิจกรรม ขึ้นมาในเรื่อง อาหารอากาศ แล้วก็ทำให้ดูแลร่างกายของเรา ดูแลจิตใจของเรา อะไรที่สามารถใช้ชีวิต แล้วส่งเสริมกันให้เกิดความพอดี และมีความสุข เข้าถึงการถ่ายถอนความสุขทั้งหมดทั้งปวง ให้จิตใจของเรามีความเป็นอิสระ เหนือสิ่งที่ สังคมต่างๆได้ได้มองได้ทำความเข้าใจถึงได้ เหตุอย่างนี้ได้ทำให้เรา มีความรู้สึก ขึ้นมาในขณะที่ อาจจะเข้าการพักผ่อนก็ตาม จึงสามารถที่จะเห็นว่าถ่ายทอดความรู้สึกออกมา จะเห็นว่าความรักต่างๆที่เราให้ เกี่ยวผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรา เราจะต้องไม่มีการ ระลึกผลของความดี การให้ต่างๆแล้วก็ทวงสิทธิ์ความดีนั้น มาพูดจากันด้วย สิ่งที่ดีงามเราก็อนุโมทนากัน สิ่งที่เกิดความบกพร่องผิดพลาดเราก็มีการ แลกเปลี่ยนปรึกษาหารือและอโหสิกรรม ให้กันและกัน ชีวิต ได้ยินได้ฟังอยู่เป็นประจำในเรื่องใช้ชีวิตอยู่ นะฮะไม่เจอไม่เจอกัน สักห้าวันเจ็ดวันปรากฏทราบข่าว ได้เสียชีวิตไป นี่คือเราเห็นแล้วเรา สัมผัสชีวิตอย่างนี้ ก็ต้องน้อมหาสัจธรรมชีวิตของเราเหมือนกัน วันเวลาก็เคลื่อนไปทุกวัน เราก็ดีท่านทั้งหลายก็ดีก็จะต้องถึงจุด การสูญเสียชีวิตเช่นกัน แต่ขณะก่อนที่เราจะต้องสูญเสียชีวิตไป ถ้าจิตใจของเราสั่งสมไปด้วย คุณธรรมความดีศีลธรรมต่างๆ ที่เราใช้ความเพียร มาการทำการแก้ไข แล้วก็ใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ในการใช้ชีวิตประจำวัน การมีเมตตาการเอื้อเฟื้อการที่จะให้ความดี กันในรูปแบบต่างๆนั้น เราก็ต้องเข้าใจถึงใจเขาใจเรา สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องนำมาพูดจากันอย่างนี้ เพราะเหตุว่าพวกเราทั้งหลาย ซึ่งมีความรัก ความสามัคคี แล้วก็มีการพิจารณาธรรม วันเวลาช่างรวดเร็วเราก็ได้เห็น ชมรมของเรามีผู้เสียชีวิตไป นะแล้วในจำนวนหนึ่ง ก็ทำให้เราได้น้อมว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ก็ผ่านไป ถ้าเราไม่น้อมระลึก เราก็จะคิดว่าเป็นธรรมชาติเฉยๆแต่ความเป็นจริงที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนั้น มีทั้ง ความ รู้สึกที่ดีต่อกัน มีทั้งความรู้สึกที่ มิชอบมิดีต่อกันก็เกิดขึ้นแล้วก็มีเป็นปกติ ของชีวิตในกระแสโลก แต่เหตุที่เราต้องหยิบเรื่อง คำว่าความชอบไม่ชอบขึ้นมา ในกระแส กำลังใจอย่างนี้ ก็ทำให้รู้ว่าเราจะต้องมี การควบคุมสิ่งที่เป็นธรรมชาติของชีวิต แล้วก็สร้างที่พึ่งให้เกิดขึ้น ต่อกันและกัน จากกำลังใจภายนอก ก็คือคำพูดหรือการกระทำ กำลังใจภายในก็ต้องมีการเรียนรู้ บุญกุศลบารมี จะเป็นทานศีลสมาธิปัญญา และจะต้องมีการพิจารณาสิ่งที่ปรากฏซึ่งหน้าของเรา นะบ่อยๆ ว่าสิ่งต่างสิ่งทั้งหลายที่เราใช้ชีวิตมาเนิ่นนาน ถึงเวลาก็ต้องสูญเสียไป แม้กระทั่งเหตุปัจจัยวัตถุต่างๆซึ่งเราเคยใช้มาแต่อดีต ตอนสมัยมีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ ตายายทั้งหลายนั้น แต่สิ่งเหล่านี้เมื่อผ่านไปแล้ว ก็ผ่านไปเลย ไม่สามารถจะหวนคืนสู่ความเป็นจริงที่ใช้ร่างกาย ใช้วาจาใช้การกระทำ จนปรากฏร่างกายให้เราได้รับรู้ได้ จึงจำเป็นต้องมีการบอกกล่าวสืบทอดลูกหลานของเรา จงมุ่งมั่นสร้างศีลธรรมประจำตน สร้าง กิจกรรมให้เกิด ความกตัญญู เพื่อจะสืบทอดลูกหลานของเรา ให้มีวิถีชีวิตที่สง่างาม ความขยันนั้นหมายถึงเราจะดูแลตัวเอง ใช้ชีวิต ครองเรือนใช้ชีวิตสังคมด้วยความพอดี สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของเราจนเกิดความรู้ ความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เรามีความเพียรขึ้น มีระเบียบขึ้นขยันมากขึ้น และรับรู้ธรรมชาติของชีวิต นำมากขึ้น ความอดทนอดกลั้นอดออมนั้น เป็นเรื่องต้องมีการฝึกฝนอบรม ตัวเอง แต่เราไม่ฝึกฝนไม่อบรมตัวเองเราจะเข้าข้างตัวเอง ว่าเรานั้นทำกรรมที่ดีไปแล้ว แต่ความเป็นจริงกรรมที่ดีไม่ได้หมายถึงเราทำแล้ว นะเลิกลาไป แต่กรรมที่ดีนั้นเมื่อทำแล้วเราจะต้องเรียนรู้กระทำต่อ แล้วก็เข้มงวด ในการที่จะฝึกฝนในการที่จะสร้างความชำนาญ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว ถ้าพวกเรายังใช้ชีวิตประมาท เราก็จะขาดที่พึ่งของเรา จะเห็นว่าความไม่เที่ยงต่างๆก็จะมาบั่นทอน ชีวิตนะของบุคคลที่เรียนรู้ด้วยกัน จึงเกิดความพลัดพรากจากกัน โดยเหตุที่เราอาจจะไม่ได้ประสงค์ด้วยซ้ำไป แต่ก็เป็นสัจธรรมอยู่ดี เพราะเหตุว่าสัจธรรมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราต้องแตะต้อง ต้องแตะต้องแล้วก็สัมผัสพิจารณาไปด้วย เมื่อเราพิจารณาจึงทำให้เรา เอ่อเกิดที่พึ่งขึ้น ใจอ่อนโยนขึ้นใจเชื่อมั่นในความจริงมากขึ้น และที่พึ่งทั้งหลายก็จะยึดไปด้วยเส้นทางแห่งพระรัตนตรัย ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั้น พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แนวทางของการใช้ชีวิตเราก็จะน้อมพระธรรมเข้ามา สู่การพิจารณาการเคลื่อนไหวการดำเนินหน้าที่ของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นสัจธรรมเห็นความไม่เที่ยงก็ต้องน้อมนำพระธรรมที่ท่านตรัสรู้นั้น นำมาแก้ไขตัวเรากัน ในตราบใดที่เรายังมีโอกาสพัฒนา จิตใจของเรา เข้าสู่ความเบิกบาน แล้วก็เข้าถึงการ ยอมรับความเป็นจริงนั้น ก็เป็นผลทำให้เรา มีความสุขขณะที่เราเหน็ดเราเหนื่อย เราจะหมดเวลาชีวิตก็ตาม มันก็พอสมควรกับเวลา วันหน้าก็จะมาเล่าสู่กันฟังใหม่ แต่วันนี้ก็ขออำนาจคุณของพระศรีรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ